เป็นคุณจะเลือกคันไหนนะครับกระบะยกสูง 4 ประตูนะฮะเกียร์ Auto Toyota Revo 2.4 ตัว Mid และตัว High วันนี้ผมพามาเปรียบเทียบสเปคให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับว่ามันต่างกันยังไงราคาต่างกันเท่าไหร่นะครับผมใครที่ชื่นชอบกระบะยกสูง Revo นะฮะ ซ่อมง่ายไม่จุกจิกงอแงนะและคันนี้ได้หน้าหมูป่าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบทั้ง 2 คันนี้นะฮะตามผมไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยบอกได้เลยว่ารีวิวละเอียดครบถ้วนเหมือนเช่นเคยแน่นอนใครสนใจตามผมไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือ 2 อยู่นะฮะวันนี้พวกผมเซลล์หนวดหวดยับอีกแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะผมพามาเปรียบเทียบนะครับ2ค่ายนะฮะแบรนด์หลักนะครับอย่าง Toyota Revo นะคุณผู้ชมตัวเริ่มต้นนะครับกับตัวรองท็อปนะมันแตกต่างกันยังไงคุณผู้ชมหลายคนที่ นะครับไม่เคยดูรถมือ2เนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยเห็นทั้ง2คันนี้นะเป็นโฉมหน้าหมูป่านะครับปี 20 นะคุณผู้ชมกระบะยกสูงเกียร์ Auto นะฮะทั้ง2คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ บอกได้เลยว่าสภาพสวยเช็คประวัติศูนย์ได้เลยคุณผู้ชมไมล์แท้ทั้งคู่นะครับไมล์แสนต้นนะคันนี้ไมล์120,000คันนี้ไมล์150,000นะครับออปชั่นฟังก์ชันจะต่างกันยังไงนะฮะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูคุณผู้ชมนะฮะเริ่มต้นที่คันซ้ายมือนะครับ Toyota Revo 2.4 ตัว Entry ตัวเริ่มต้นคุณผู้ชมนะครับจะได้อะไรมาบ้างนะฮะคันนี้ก็จะมี ไฟนะครับที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ นี่เป็นหลอดไฟด้านในเห็นไหมนะฮะ ตัวเขี้ยวหมูป่านะครับที่ไม่มีไฟตัดหมอกมานะฮะแต่ว่าตัว Mid มีนะครับตัวเขี้ยวเนี่ยนะครับ detail เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะไม่มีไฟตัดหมอกมาส่วนตัว Mid นะคุณผู้ชมดูนะครับตัว Mid มีไฟตัดหมอกมานะครับตัวเขี้ยวก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับดำเงานั่นเอง แบบนี้นะฮะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ สว่างโปรเจคเตอร์เลนเนี่ยสว่างกว่าอยู่แล้วคุณผู้ชมนะฮะแต่ถ้ามันเสียหายนะครับถ้ามันต้องซ่อมเนี่ยนะฮะตัวที่จะคุ้มกว่าจะถูกกว่าคุณผู้ชมนะฮะตัว Mid เนี่ยต้องยกแผงเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะร้านซ่อมไฟเก่งๆมีเยอะแล้วนะครับ ซ่อมบางส่วนบางชิ้นก็ได้นะฮะ 2.4 นะฮะราคาต่างกัน 40,000 คุณผู้ชมสำหรับ2คันนี้นะคันนี้ 559,000 เลขไมล์ 120,000 โลคุณผู้ชมนะครับส่วนคันนี้ตัว Mid นะ 599,000 นะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์ได้ล้อภายในได้จอกล้องถอยกล้องบันทึกหน้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคุ้มยังไงนะฮะสองคันนี้ผมเคยรีวิวในช่องแล้วล่ะคุณผู้ชมนะครับผมก็สามารถที่จะดูรีวิวแบบละเอียดนะครับในช่องผมได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะผมจะพามาเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ก็ทั้งคันนี้นะฮะจะมี เรื่องที่แตกต่างกันหลักๆนะภายนอกนะคุณผู้ชมไฟนะครับแล้วก็แม็กนะฮะตัว Mid เนี่ยนะครับแม็กจะเป็น two-tone รอยปัดหน้าเงาขอบ 18 นิ้วนะครับขนาดยาง 265ครับ60 R18 นะครับตัวดิสเบรกตัวอะไรเนี่ยเหมือนกันนะฮะ คันนี้ได้ยางปี 25 มิชลินด้วยนะคุณผู้ชมนะครับสัปดาห์ที่ 13 ดอกร่องยางเนี่ยหนาลึกเลยนะครับส่วนตัว Entry เนี่ยคุณผู้ชมนะฮะจะได้แม็กขอบ 17 เป็นอลลอยแบบนี้สีเทาดำนะครับ เป็นขอบ 17 นะฮะยางขนาด 265 เหมือนกันทับ60 ทับ65คุณผู้ชมขออภัยนะฮะตัวนี้ก็ยางใหม่นะโช้คอัพช่วงล่างเนี่ยเดิมทั้งคู่นะครับก็ยังไม่ได้เป็น Superflex Suspension นะฮะสำหรับรถปี 2020 นะฮะภายในนะครับคุณผู้ชมตัว Entry เบาะจะเป็นเบาะผ้านะฮะ ตัว Entry เนี่ยนะฮะเบาะผ้านี่แล้วดูปีกสันเหลี่ยมตัวเบาะนะ ยังไม่มีล้มคุณผู้ชมยังแน่นอยู่เลยคอนโซลนะครับดีไซน์เหมือนกันนะฮะแตกต่างกันที่อะไรนะครับจอ ตัวนี้นะฮะจำไว้นะคุณผู้ชมตัว Entry จอประมาณ 6 นิ้วนะครับส่วนตัว Mid นะฮะจอประมาณ 7 นิ้วถึง 8 นิ้วนะนี่ นะครับจอคนละอย่างกันเห็นไหม นี่ นะฮะแอร์เป็นระบบ manual เหมือนกันนะครับกุญแจมีให้สำรอง2ดอกนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู นี่สตาร์ทได้เลยผู้ชมชึ่งเดียวติดเลยนะฮะ ภายในนะครับ นี่ตัว Mid ผู้ชม นะฮะดูจอเป็นไง นะครับ จอนี่ว้าวเลยไหม เป็นจอ touchscreen ที่ต้องบอกเลยว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto โดยที่ไม่ต้องเสียบสายได้คุณผู้ชม นะครับเชื่อมต่อได้เลยนะฮะเราจะดู map ดูอะไรเนี่ยมันเชื่อมต่อได้เลยนะครับตัวนี้เลขไมล์ 150,000 โลนะคุณผู้ชมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวมาแล้วเรียบร้อย นะครับรถสวยนะคันนี้คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ตัว Mid นะครับคันนี้ก็จะมีกล้องบันทึกให้นะฮะเป็นกล้องจาก Toyota เลยนะครับ เห็นไหมนี่ นะจะเป็นกล้องบันทึกจาก Toyota นะครับส่วนตัว Entry ไม่มีนะฮะต้องไปหาติดเพิ่มเอา นะครับก็เกียร์เกอร์เนี่ยเป็น CVT หมดเกียร์แบบขั้นบันไดมี Eco Mode มี Power Mode เหมือนกันนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ 2.4 150 แรงม้าเหมือนกัน นะครับอัตราการเร่ง 400 นิวตันเมตรนะครับผมก็บอกเลยว่า torque เยอะนะฮะใครที่ชอบกระบะแรงต้นนะครับมาจัดคันนี้ได้เลยคุณผู้ชมนะฮะราคาดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวดูใบสคบนิดนึงนะครับ นี่ปี 20นะฮะ599นะครับอันนี้ใบสคบเขานะต้องมีนะคุณผู้ชมใบสคบนะครับและโครงสร้างสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมดู รถทุกคันนะครับของผมนะคัดเกรดมาแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าจะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับกับสีก็ไม้มาไม่มีแน่นอนนะครับผมดูโครงสร้างนะครับต้องสวยแบบนี้เลยใครที่ชื่นชอบนะครับกระบะทรงเดิมนะไม่มีแต่งเพิ่มเติมอะไรนะติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมขายแต่ส่วนใหญ่จะขายแต่รถเดิมๆนะรถที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยรับนะครับพวกจูนกล่องอะไรต่างๆเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับตัวเครื่องเนี่ยผมยังไม่ค่อยรับนะครับ รถเดิมดีสุดคุณผู้ชมนะฮะแล้วภายในกว้างด้วยนั่งสบายนะครับสำหรับตัว Revo นะฮะถ้าเป็น 4 ประตูนะคันนี้ปูพรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัว Entry คุณผู้ชมนะฮะ ตัว Entry เนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงจอจะแตกต่างกันไหมเวลาสตาร์ทนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ รีวิวแบบว่าละเอียดเลยคุณผู้ชมนะฮะเหมือนกับคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมตัวรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ นี่นะครับ อ่ะ มาดูนะฮะ และนี่ก็คือจอนะครับผมของตัว Entry คุณผู้ชมนะฮะมันจะ delay นิดนึงเวลาเรากด start เห็นไหม นะฮะจอมันจะคนละอย่างกันนะครับแต่ถามว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ไหมได้ แต่คุณผู้ชมต้องเสียบสาย USB ตรงนี้ นะครับถึงจะเชื่อมต่อได้ นะฮะและนี่คือข้อแตกต่างนะครับระหว่างตัว Mid และตัว Entry นะฮะ ตัวไฟนะครับจะเป็นหน้าปัดแบบเรืองแสงคุณผู้ชมสังเกตดู เราจะปิดเราจะเปิดก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เลขไมล์120,000 โลพวงมาลัยเหมือนกันนะครับผมคอนโซลดีไซน์เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะแต่ตรงนี้ตัว Entry จะเป็นหนังนะตัว Mid จะเป็นABS นะครับผมพลาสติก ABS Eco Mode Power Mode มีให้เหมือนกันนะครับ กล้องถอยไม่มีนะฮะเวลาเข้าเกียร์ R เนี่ยเห็นไหมนะครับกล้องถอยก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับแต่ตัว Mid มีนะฮะกระจกก็จะไม่มีตัวกล้องบันทึกหน้าให้นะฮะแต่ราคาต่างกัน 40,000 นะคุณผู้ชมตัวนี้ถูกกว่านะครับผ่อนประมาณเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทนะฮะ rate ผ่อนเนี่ยต่างกันประมาณหลักร้อยนะฮะใครที่ชื่นชอบ นะครับสนใจนะฮะ ติดต่อมาหาผมได้เลยเอ้ยคันนี้น่าจะผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชมแต่ว่าตัว Mid เนี่ยน่าจะผ่อนประมาณหมื่น นะฮะประมาณนี้เลยนะถ้าฟรีดาวน์นะคุณผู้ชมพูดถึง rate ฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ 9,000 กับ 10,000 คุณผู้ชมพี่ๆที่มีรายได้ 20,000 ขึ้นไปเนี่ยออกคนเดียวจบอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องใช้ เงินดาวน์ไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะครับไฟท้ายนะฮะด้านหลังเหมือนกันไหมเหมือนกันนะฮะต่างกันที่ อย่างหนึ่งคุณผู้ชมนะครับมือเปิดตรงนี้นะฮะตัว Entry จะเป็นเรียบๆมาแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับจะเรียบมาแบบนี้นะส่วนตัว Mid นะครับผมด้านท้ายนะฮะจะมีกล้องถอยมาให้นี่นะครับผมกล้องถอยที่ติดมาตรงข้างๆมือเปิดนะฮะแม็ก liner นะครับถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมนะ ก็ใครอยากจะถอดหรือว่าจะให้ผมใส่ก็ได้นะครับนี่ด้านท้ายกระบะแม็ก liner ก็ยังใช้กันไปยาวๆนะฮะไฟท้ายนะครับจะเป็น LED แบบเส้นลาย guiding เลข3แบบนี้ นะฮะโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยผมรับประกันไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับผมสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะฮะคุณผู้ชมดู น็อตเนิร์ดนะฮะอยู่ในตำแหน่งเดิมหมดนะครับ ช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวผมเซตให้เดี๋ยวผมปรับปรุงให้บูรณะให้นะคุณผู้ชมดูด้านล่างนิดนึง นี่ยางอะไหล่เพลาเดิมแม็ปเดิมท่อเดิมๆเลยคุณผู้ชม นะฮะถามว่ารีโวเนี่ยโยนไหมโยนแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะแต่ถ้าไม่อยากให้โยนต้องใส่ตัวช่วยนะครับอย่าง ปีกนกนะฮะ เหล็กกันโคลงนะครับผมเนี่ยที่ต้องเซตต้องติดเพิ่มนะครับเดี๋ยวนี้เหล็กกันโคลงก็ไม่แพงนะคุณผู้ชมนะครับประมาณ 2,000 กว่าบาทก็ได้ละเหล็กกันโคลงนะฮะ ก็ช่วยได้เยอะคุณผู้ชมนะครับสำหรับ Revo นะ Revo เนี่ยไม่ใช่รถที่ช่วงล่างดีที่สุดหรอกคุณผู้ชมเป็นรถที่เครื่องที่ทนที่สุดนะครับใช้งานหนักงานลุยเนี่ยสบายใจได้ เดินทางต่างจังหวัดนะครับผมก็หายห่วงคุณผู้ชม ซ่อมได้ทุกศูนย์ ประกัน warranty มีให้เพียบนะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับก็มีให้อันนี้คือสติ๊กเกอร์เดิมนะ เห็นไหมผู้ชมสังเกตดูจะมีสติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่านะฮะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์หรือว่าอาจจะทำสีช่วงด้านหลังมานะฮะแต่2คันนี้มีหมด ต่างกันตรงที่แม็กจอกล้องถอยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะตัวรถเนี่ยเหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับอยู่ที่คุณผู้ชมเลือกแล้วนะฮะว่าจะอยากได้ไหมนะครับแม็กกล้องจอนะฮะ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ 40,000 บาท นะฮะใครที่อยากได้ตัวไหนแล้วก็ผมมีตัวไฮด้วยนะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่ไงถ้ามีเนี่ยผมจะเอามาประชันกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่อง ว่าสวยแค่ไหนนะครับ เครื่องยนต์นะฮะ2.4 ลิตรดีเซลล้วนนะครับ150 แรงม้าอัตราการเร่งนะฮะ400 นิวตันเมตรนะครับผมสภาพสวยเลยนะฮะตัวนี้ก็ฝาเครื่องเนี่ยนะครับไม่มีคราบน้ำมันของเหลวหยดเยิ้มนะฮะ น็อตเนิร์ดนี่ไม่มีขยับเลยคุณผู้ชมนะครับกระปุกเบรก ABS มีให้ครบถ้วน คานเดิมนะครับผมของเหลวแรงต่างเนี่ยผมเปลี่ยนจากการดูแลให้นะฮะเนี่ยคานผู้ชมสังเกตดูเดิมเลย นะแผ่นเพจเลเบลนะฮะผลิตปี 2020 นะครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่งมากนะฮะเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมดูสังเกตดูนะครับ ก็อันนี้นะต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัว 2.4 มิตรนะฮะต่างกันไหมนะฮะคุณผู้ชมจำไว้นะฮะตัวเมื่อกี้นะกับตัว 2.4 มิตร นะครับเผื่อหลายท่านหลายคนนะฮะอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับว่ามันต่างกันไหมห้องเครื่องยนต์นะฮะ ก็มันเครื่องยนต์ตัวเดียวกันคุณผู้ชมนะฮะแต่สภาพตัวเครื่องเนี่ยใหม่แบบนี้เลยนะ ฮะนี่ประวัติศูนย์เข้าศูนย์เช็คศูนย์เช็คระยะตลอดคุณผู้ชมดู เห็นไหม ตัวเครื่องใหม่มากนะฮะ เครื่องยนต์เดินนิ่งมากนะครับ สำหรับผมนะถ้าถามนะเรื่องความสวยงามนะฮะก็จะเป็นตัวมิดนะ ที่สวยงามกว่านะครับเพราะว่าไฟเนี่ยเป็น LED แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้แล้วเห็นไหม นี่เหมือนกันนะเครื่องยนต์เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับแตกต่างกันที่ไฟคุณผู้ชมชอบแบบไหนนะครับจัดได้เลยทั้ง2คันนี้ยังโสดยังว่างนะยังไม่ติดจองคุณผู้ชมใครสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะ064 843 6587นะครับผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมใครชอบคันไหนก็จัดได้เลย 559,000 ปี 20 ตัวที่ 599,000 ปี 20 ตัว MID นะครับผมโทรหาผมด่วนๆจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะครับโทรมาด่วนๆได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ